วันนี้เราก็จะมาสาธิตในเรื่องของการทำหน้ากากผ้าเป็นแบบที่เป็น ไม่ได้เย็บนะคะแบบเวลาถ้าเกิดว่าเราเร่งรีบเราต้องเข้าไปในพื้นที่ที่มันมีความเสี่ยงต่อถือว่าเป็นชุมชนแออัดหนาแน่นในเรื่องของการเรากลัวการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนะคะเราอาจจะมีการ เตรียมทำกันอย่างง่ายๆนะคะเป็นผ้าเช็ดหน้านะคะผ้าที่นำมานะคะซึ่งก็มันก็จะมีหลากหลายชนิดนะคะแต่ว่าเราได้มีการศึกษาข้อมูลนะคะเขาก็พบว่าผ้าฝ้ายมัสลินเนี่ยเป็นผ้าฝ้ายที่มีประสิทธิภาพที่ดีนะคะสามารถป้องกันการละอองน้ำได้ดีแล้วก็ป้องกันอนุภาพ ของเชื้อโรคต่างๆได้ดีกว่าผ้าชนิดอื่นๆค่ะและที่สำคัญก็คือซักสามารถที่จะนำไปใช้ได้หลายครั้งนะคะซักให้แห้งแล้วก็ผึ่งแดดตากแดดแล้วก็นำกลับมาใช้ได้อีกนะคะค่ะสำหรับผ้าฝ้ายมัสลินที่เราจะมาทำเป็นหน้ากากผ้านะคะอย่างง่ายนี่ก็คือตัวนี้นี่สามารถใช้ป้องกันเราจะใส่ในคนที่ไม่ได้เจ็บป่วยนะคะเวลาที่จะเราใส่ไปป้องกันเชื้อโรคการแพร่กระจายของเชื้อโรคต่างๆนะคะป้องกันฝุ่นละอองป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อค่ะอุปกรณ์ค่ะนี่ก็ง่ายๆนะคะก็จะเป็นภาชนะนะคะซึ่งทำจากผ้าฝ้ายมัสลินนะคะแล้วก็เป็น สายยางรัดนะคะซึ่งเราก็เวลาที่เราจะเลือกสายยางรัดเราก็จะต้องเลือกตามขนาดวัดตามขนาดของ ใบหูของเรานะคะซึ่งวันนี้เราก็ได้มานะคะก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือก่อนอื่นเราก็เป็นการรัดง่ายๆก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มา พับผ้าเป็น3ตอนนะคะอย่างเช่นบางทีอาจจะเป็น30คูณ30 50คูณ50 ก็ได้ค่ะ
อื มครับผม
ค่ะทีนี้นะคะพอเราพับเป็น3ตอน พับเป็น
สามตอน
ค่ะจากนั้นเราก็ นะคะ มา
ก็ใส่ยางรัดเข้าไปใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะใส่ยางรัดเข้าไป
สองข้าง
ค่ะสองข้างนะคะ
ตอนนี้จับเวลายังไม่ถึง30วินะครับ
<laughs> ค่ะมันก็จะเนี่ยค่ะก็จะแบ่งเป็น1 2 3
อ๋อสามช่องเท่าๆกัน
นะคะ ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ครับ อืม
จากนั้นก็ พับมานะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะพับ2ด้านนะคะ
โอ้ง่ายมากครับท่านผู้ชม
ค่ะพับ2ด้านนะคะ
ยังไงต่อครับ
ทีนี้เวลาเราพับมาเราก็มีการสอดเข้าไปตรงนี้นะคะเพื่อป้องสอดเข้าไปในตรงใต้ช่องของผ้าตรงนี้นะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ผ้าเลื่อนหลุดค่ะ
อ๋อ อย่าบอกนะครับว่าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเหรอครับ
ค่ะจากนั้นเราก็สามารถสวมใส่เข้ามาปิดได้เลย
โอ้ง่ายมากครับท่านผู้ชม
ค่ะ
แบบนี้เราสามารถใส่แผ่นกรองหรือว่า อะไรนะผ้ากรองเพิ่มเติมได้ไหม
อ๋อเราสามารถใส่แผ่นกรองได้ตอนช่วงก่อนที่เราพับผ้าเป็น3ตอนค่ะ
อ๋อ
ค่ะ นี่ค่ะก็จะ
แน่นไหมหายใจสะดวกไหมครับ
สะดวกค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวออกมาสักเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
อาจารย์เป้แล้วแบบนี้ กับแบบ ที่เราเย็บตรงนั้นแตกต่างกันยังไงบ้างอะครับ
อ๋อถ้าเป็นแบบเย็บนะคะมันก็จะมีความประณีตสวยงามแล้วก็ อาจจะใช้เวลานานนิดนึงแต่ว่าความคงทนการประสิทธิภาพความคงทนการใช้งานจะใช้งานได้นานกว่าค่ะ
แต่ตัวนี้ก็สามารถซักได้ใช่ไหม
ซักได้ค่ะซักแล้วก็นำมาทำความสะอาดได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบอย่างรวดเร็วแบบง่ายๆนะคะค่ะแต่ตัวนั้นก็สามารถใส่เป็นแผ่นกรองแต่ตัวที่เป็นแบบเย็บก็สามารถใส่เป็นแผ่นกรองป้องกันเชื้อโรคได้เหมือนกันค่ะค่ะในการป้องกันเชื้อโรคนะคะซึ่งตอนนี้ก็ทางกรมการแพทย์นะคะกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้มีการ แนะนำในเรื่องของยึดหลัก3รอนะคะค่ะก็จะมี ลดเลี่ยงแล้วก็ดูแลนะคะลดในที่นี้ก็คือลดการสัมผัสการติดเชื้อนะคะหมั่นล้างมือนะคะล้างมือให้บ่อยมากขึ้นด้วยน้ำและก็สบู่แล้วก็เจลแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ ล้างมือก่อนการรับประทานอาหารนะคะล้างมือในขณะที่เราไปสัมผัสต่อพื้นที่กลุ่มเสี่ยงแล้วก็หากมีการไอหรือจามก็ควรที่จะมีการสวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะแล้วก็ เลี่ยงนะคะก็คือเลี่ยงในการเดินทางไปในที่ที่สาธารณะนะคะไอ้ที่สาธารณะที่มันมีชุมชนแออัดหนาแน่นหรือว่าพื้นที่ที่มันมีการระบาดของโรคนะคะแล้วก็ดูแลก็คือดูแลตนเองนะคะดูแลตนเองและสังคมส่งเสริมสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงนะคะด้วยการออกกำลังกายการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็การรับประทานอาหารกินร้อนช้อนกลางนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือหากเราต้องเข้าไปในพื้นที่ที่กลุ่มเสี่ยงก็ควรที่จะมีการสังเกตอาการตนเองนะคะแล้วก็หากมีการ พบความผิดปกตินะคะเราอาจจะมีการ ไปตรวจคัดกรองรักษาโรคเบื้องต้นต่อไปนะคะ